สามความเชื่อนะคะ หากคุณมีข้อใดข้อหนึ่ง หรือว่ามีทั้งสามข้อนี้ การสื่อสารของคุณเนี่ย ถึงแม้ยังไม่ทันได้พูดคุยกับใครอาจจะพังได้นะคะ มาดูความเชื่อตัวแรกกัน นั่นคือความเชื่อที่ว่า พูดไปทำไม พูดไปก็ไม่มีประโยชน์ ความเชื่อนี้มันเกิดจากอะไรคะ มันเกิดจากประสบการณ์โดยตรงของเรา หรือสิ่งที่เราเจอทุกวัน หรืออาจจะมาตั้งแต่วัยเด็กนะคะ เราเคยอยู่ในครอบครัวที่ถูกปิดกั้นแสดงความคิดเห็น เราเลยไม่กล้าที่จะพูด ไม่กล้าที่จะสื่อสารนะคะ หรือกลัวในการที่จะมีคนตอบโต้มาในทางลบนะคะ สู้แบบไม่พูดดีกว่า หรือประสบการณ์ที่เคยพูดเสนออะไรไปแล้ว ถูกเบรกกระทันหัน แล้วก็ไม่ได้มองเห็นความสำคัญในสิ่งที่เราจะพูด มันเลยทำให้เราไม่อยากจะพูดคุยสื่อสารกับใคร ความเชื่อตัวที่สองนะคะ หากคุณมีการสื่อสารของคุณพังแน่นอน นั่นคือความเชื่อที่ว่า ฉันนี่แหละเก่งสุดนะคะ หมายถึงอะไรคะ หมายถึงว่าเราเนี่ยอาจจะดูเป็นคนที่มีความมั่นใจนะคะ แต่บางครั้งดันไปพูดแบบคำพูดที่พูดออกไปนั้นน่ะ หรือไปทำร้ายคนที่ฟัง อย่างเช่น สมมุติเพื่อนเราเดินเข้ามาอาจจะขอคำปรึกษาเช่น เธอช่วยติววิชาคณิตศาสตร์ให้ฉันหน่อยสิ แต่เราดันอาจจะมองว่าสิ่งที่เราเราเก่งเนี่ย เราก็จะมองว่ามันเป็นเรื่องง่ายนะคะ ก็จะพูดประมาณว่า อืม มันง่ายนิดเดียวเองนะ เธอทำไม่ได้เหรอข้อนี้ เป็นไงคะ บางครั้งเนี่ยมันดูเป็นคำพูดที่ไม่รุนแรง แต่คนฟังเนี่ยอาจจะรู้สึก เฮ้ย ดูถูกฉันเหรอ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็เลยทำให้เกี่ยวกับ relationship ของเราเนี่ยเสียไปด้วยนะคะ เอาไปดูข้อสาม และความเชื่อตัวที่สามนะคะ ที่จะทำให้การสื่อสารของคุณพัง นั่นก็คือความเชื่อที่ว่าคุณคิดว่าคุณรู้ไปซะทุกเรื่อง บางครั้งนะคะ บางเรื่องที่เรารู้เนี่ยอาจจะไม่ใช่เป็นเรื่องที่คนอื่นไม่รู้ หรือว่าสิ่งที่คุณพูดออกไปเนี่ยคุณรู้จริงหรือเปล่านะคะ เพราะฉะนั้นในความเชื่อตรงนี้มันอาจจะทำร้ายคุณก็ได้ คุณอาจจะพูดในสิ่งที่คุณไม่รู้จริงออกไป บางคนเห็นไหมคะ บางคนเนี่ยอาจจะใช้วิธีการแบบพูดง่ายๆว่าแถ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 ไป บางเรื่องที่คุณพูดไปนั้นน่ะ มันอาจจะเป็นความรู้ที่คุณคิดว่าคุณแน่แล้วแหละ แต่ว่าปัจจุบันนี้นะคะ โลกมันเปลี่ยนไป สิ่งใหม่ๆมันเข้ามา สิ่งที่คุณรู้มันอาจจะเอาไปแล้ว เพราะฉะนั้นคุณก็ต้องยอมรับฟังคนอื่นด้วยนะคะ เพราะว่าเราไม่มีใครที่เก่งไปซะทุกเรื่องนะคะ คุณจะขาดมิตรภาพไปด้วยนะคะ ไปดูวิธีแก้ไขกันต่อค่ะ วิธีการที่จะแก้ไขความเชื่อผิดๆทั้งสามข้อนี้ เราก็ต้องแก้ที่สาเหตุนะคะ สาเหตุมันมาจากสิ่งที่ เราเชื่อเราต้องแก้ว่าเราไม่เชื่อแก้ตั้งแต่ข้อแรกเลยข้อแรกคุณต้องไม่เชื่อว่าสิ่งที่คุณกำลังจะพูดนั้นไม่มีประโยชน์กับผู้ฟังนะคะส่วนข้อที่สองคุณก็ต้องแก้ที่ว่าคุณห้ามเชื่อว่าตัวเองเป็นคนที่เก่งกว่าคนอื่นนะคะเวลามีคนมาขอคำปรึกษาแปลว่าเขาอยากให้คุณช่วยเหลือเราเราต้องช่วยเหลือเขาด้วยคิดก่อนพูดด้วยนะคะส่วนข้อที่สามคุณต้องแก้ไขโดยสิ่งที่คุณจะต้องเริ่มจากเออเรียนรู้นะว่ามนุษย์เราเนี่ยไม่ได้เก่งไปซะทุกเรื่อง คุณเคยเห็นนกว่ายน้ำได้ไหมคะ แล้วคุณเคยเห็นปลาบินได้ไหม นั่นไงเพราะฉะนั้นคนเราเองก็เหมือนกันไม่ได้เก่งไปซะทุกเรื่อง หัดยอมรับความจริงเรียนรู้นะคะแล้วคุณจะเป็นคนที่พัฒนาค่ะ